ก็สื่อตัวเนาะ
สวัสดีครับ
เราการ
พบกับผม
นกเขาใหญ่ตัวนึง
บอล นนกเขาใหญ่นนทรี Channel นะครับผม
มันมันมันเป็นแบบนี้
มื้อนี้ก็มาต่อนกนะครับ แต่ว่า
มันถือนกกระเว้าก่อนยังมาถือนกกันนี่ไหม
เพิ่งมาถึงเนาะครับผม
ย้ำไหนก็ได้
มาถึงประมาณห้าโมงเย็นครับผม
แต่มันเสียงไง
กะว่าสิรอต่อมื้ออื่นแตะเช้าเนาะครับ
ไว้
ก็เลยมาเพิ่งมาถึงครับผม
จำบ้านเลยแล้วจำบ้านเลยแล้ว
เอานกมามื้อนี้เอามา สิบ
ผมก็
สิบสองต่อเด้
ผมเลยลอยไปแล้ว
สิบสองต่อ
ผมว่า
เอาปูแขกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาเลือดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นุ่นสวัสดีครับ
โอ
พี่ใส
้ สวัสดีครับ
กับอาจารย์ไงครับ
พ่อกันมือพ่อกันพ่อกัน
มื้อนี้ก็บรรยาก มื้ออื่นพอกันว่าซั่นว่า
หมายเด็ดเลยเนี่ยมาหมายไม่หมายไม่เด็ด
ตานุ่นว่า มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนแรกนะครับก็มี แก่เราน้อยหนึงเนาะครับผม
โอ้ยแกหรอไหม
มาเด้อมาเด้อ
ก็
เอฟซีทุกคนมา มวนน้ำกันเนี่ย
ครับผม ก็ตั้งวงน้อยหนึงเนาะครับผมมื้ออื่นเช้าว่าสิพากันต่อนะครับเพราะว่ามื้อนี้
มาคำ
ลองมาคำเบิ่งนะครับมาตอนเย็นเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะครับตื่นเช้าสิพากันใส่แต่เช้าเนาะนกก็ขันไหลครับตอนแลงอ่ะ มื้อเช้าก็เป็นจังไดก็ติดตามกันเนาะครับ มื้อนี้ก็ พระนิสัยก็เริ่มตาลายแล้วครับมื้อนี้ถึกใบไม้บกแล้ว
เจ้าขึ้นพุ่นไหมบ่
ครับผมมื้ออื่นก็ รอลุ้นนำกันเนาะครับว่าสิเป็นไดครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิพากันตั้งค่ายพักนอนเนาะครับกับกระท่อมครับผม
สองสามตัวนี้ว่าให้ผู้ใดไปเด้อ
นอนอยู่กระท่อมมื้อนี้ ก็มื้ออื่นก็ค่อยว่ากันเนาะครับว่าสิเป็นจังได
อะไรล่ะ โอ้ย
ติด
ตัวยีล่ะต้องตอนของ
ติดตามกันเนาะครับมื้ออื่นครับผม
อ๋อตัว
ครับผมตอนนี้ก็ใส่หลังรถเนาะครับไม่สุดท้ายก่อนที่กลับบ้านแล้วครับผม นกปลามาเลี้ยงแล้วครับ เจ้าชาบูเนาะครับผม มื้อเช้าตีพิษครับผม ได้ตะขนเต็มพะเนียดเลยครับ สงสัยสิเลิกบ่ดีแต่มื้อเช้าแล้วครับ ตอนนี้กำลังมาเลี้ยงนะครับ ต้นที่สอง ต้นที่สองก็ บ่เหยียบครับเข้ามาบ่เหยียบ ต้นแรกตีพิษครับผม ได้ตะขน นี่ต้นที่สามครับ ของมือนี้นะครับ มาเลี้ยงนะครับ หมู่เพิ่นก็จักได้บ่ได้เนาะครับแยกย้ายกันไปใส่นะครับ เพิ่นก็ไป คนละทางเนาะครับผม เป็นใดก็มาลุ้นนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้ผู้ใดสิหมาน ครับผมรอลุ้นนำกันนะครับผม
เออน่ะ
ชาบูกำลังเรียกเอาอยู่ครับนกปลาอยู่ต้นไม้แห้งอยู่ฝากกันเนาะครับผม เรียก รู้สิเขาว่าเขาครับ ลองเรียกอยู่
เดี๋ยวเขาเสียงลุง เกมบอล
ตอนนู้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะถามนะครับว่าใดคือบ่ได้ ถามมารอลุ้นนำกันครับผม ให้มาครบทุกคนนะครับค่อยถามกันว่าผู้ใดได้บ่ได้เนาะครับผม ครับผม ก็เป็นนั้นสรุปว่า นกปลาว่าเขาครับผม นกปลายืนอยู่ต้นไม้แห้งครับผม ยืนอยู่ต้นไม้แห้งครับ มันบ่เขาครับผมถึงเวลากลับบ้านแล้วครับจำเป็นต้อง เป็นไรออกนะครับผม ถ้าต้องใส่เกิดย่างไปเอานกแล้วครับ บ่เข้าครับผม นั่นยางไม่ไก่มันเอามันก็ยัง บ่บินอยู่เนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าพลาดไปครับผม พลาดไปตั้งไม่แรกครับ ตาเศร้าเลยครับ ใส่ไว้ไกลรถครับผม บินไปแล้วครับ มื้อนี้ก็พลาดตาเศร้าเลยครับ บ่หมานตาเศร้าเลย ตีผิดได้แตะขนไหมครับ ทั้งขนปีกทั้งขนตัว ก็บ่รู้ว่าตียังไงกันนะครับ มันค่อยได้จังสั่นนะครับ พะเนียดหลังนี้ก็บ่เคยตีผิดจักเที่ยไหมครับ พะเนียดพันสู่หลังนี้แต่ใส่มาก็ ติดหาโตแล้วครับบ่ยังได้เคยตีผิดจักโตเลยครับผม นี่มือเศร้าแล้วครับ ตีผิดอ่ะ ก็บ่รู้ว่าเป็นย้อนอิหยังสงสัยสิบ่หมานล่ะครับ เดี๋ยวค่อยมา ถามผู้เฒ่านะครับ ถามเซียนใหญ่ว่าผู้ใดได้เนี่ยนะครับผม ตอนนี้ก็เอานกลงไปถาคนอยู่ รถก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่นกลับมาค่อยสรุปยอดนะครับว่าเป็นได มื้อนี้ตัวผมเองก็ติดแห้วแล้วครับผม เพราะว่าไอ้ มันเหนือผาดตะเฒ่าแล้วเนาะ แก้มือบ่ได้เลยครับ ไม่ที่สองกับเขาครับกระโดดดีอยู่ครับโดดไปโดดมาอยู่แต่ว่าบ่เหยียบครับผม มาไม่นี่ก็บ่เขาทำครับ มื้อนี้ใส่สรุปแล้วใส่คนละสามไม้นะครับชาบูก็ ขันดีทุกไม้ครับผม เล่นได้ครับผมผ่านเลยครับชาบู ถือว่าโอเคครับผม มื้อนี้คันบ่ตีผิดก็ได้เป็นแต้มที่สองนะครับถ้าบ่ตีผิดของชาบูนะครับ ครับผมติดตามต่อไปนะครับพระผู้เฒ่าที่ได้ปะครับผม ครับผมก็สรุปคลิปมื้อนี้นะครับผม
คนอาจจะแวะไม่ใช่มัน สายมันนะ
มาตะนนอีกตัว นี่ครับสรุปคลิปของมื้อนี้นะครับผม
สองครับสองสองมันสองตัวท่านละ
ครับผมวันนี้ก็กำลังกลับบ้านนะครับผม ผู้แขกครับเป็นไงครับ
อ่าครับประมาณประมาณ
ตาอิงเป็นไงครับผม
สบายดีครับ
มื้อนี้เฮาเหี่ยวเบิดทุกคนเตี่ยบ่เหี่ยวอยู่สองคนเตี่ย
ขาดขาดขาด
เหี่ยวสี่ ครับผมมื้อนี้
แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่
พญใสเป็นไงพญใส
โอ้ยบ่หมานหรอกครับครับสวัสดีครับ
คือถุงเก่าแท้
ครับลา เอฟ ซี เพิ่น ครับของพญเลิศครับผม โอ้
ตัวเดียวตัวเดียว
เสียงไหนเนี่ยเสียงไหนเนี่ย
เสียงไง
เสียงไง
คู่ข้าง
คู่ข้าง
อืม
ยกปีกน้ำ
โล ครบสูตรเลยเตี่ย
ครบสูตร
โอเคโอเคเลี้ยงเดิมคือเลี้ยงตายค้ากัน
เลี้ยงตายค่ากันตัวนี้
เอาครับผมมื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดมากินกีฬาในการต้อนนกนะครับผมก็ กดฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ ช่องของบอลนกเขาใหญ่นกสี Channel นะครับกับทีมงานของพวกผมแหละครับ นี่เป็นทีมงานเดียวกันเบิดครับผมว่าเฮ็ดเสียทีมงานนะครับเฮ็ดบ่พญนุนพญนุนเฮ็ดเสียทีมงานนี่ไหมครับ
เอาปากนั่นมาซะ
ก็สิแม่นอยู่ อาจจะเป็นทีมหน้าพุ่นแหละครับที่ได้เป็นเสียของทีมงานนะครับผมใส่เสียทีมงานเดียวกันมานะครับ ครับผู้ใดก็
ถ้าเสียแต่แม่
มื้อนี้ก็
บอลนกเขาใหญ่
ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับทริปของอำเภอสีดาเป็นทริปที่สองนะครับของอำเภอสีดาครับผม วันนี้ก็พากันเก็บไปได้ เลี้ยงกันทุกคนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาแม่